สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะก็คลิปนี้เรามาเจอกันในปี 64 นะคะ คลิปนี้อุ๊ยก็จะพาทุกท่านนะคะ มาที่ตำหนักอาจารย์สมบัตินะคะ เราก็จะพามาไหว้พระก็คือน้องเราร่วมทำบุญกันนะคะกับ ที่วัด หนองพะแนง ก็เป็นประธานร่วมทำบุญมาก็เลยอาจารย์จะให้เหรียญพระ เดี๋ยวเราก็จะไปรับองค์พระและก็เหรียญพระกับท่านอาจารย์นะคะ แล้วก็ในคลิปนี้ก็จะมีตัวเลขมีโชคมาฝากทุกท่านสำหรับวันนี้ด้วยค่ะ ก็ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หลานน้อยนะทีไปชมคลิปกันเลยค่ะ ค่ะก็มาหาอาจารย์สมบัตินะคะ ท่านก็พันตะกรุดเพื่อที่จะเป็นของ ขลังมอบให้เพื่อที่จะ ดูแลรักษา แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ
เออ อ่า คือแล้วเป็นหมื่นนะดูแล้วอ่ะ เออ หมื่นกว่าสอบ อ่า ก็คือกี่บาทนะ อ๋อครับครับครับ ครับ ได้ ครับ ครับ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  ได้ได้ อ่า อ่าครับช่วยกันดูเนาะ ครับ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 ผมครับครับ อยากโทรหาไอ้ เดี๋ยวคุณจะสอบคอแล้วอย่าทำเลย อ่าแม่ อ่า 100% พระ พระ คุณพระเรารู้อยู่นะคนนี้เจ้าของพระบอกเขาต่อแม่ขึ้นใบละ2 บาท การโชค
เป็นตะกรุดมหาเศรษฐีแต่อาจารย์เอาให้ไปรวยเป็นคงกระพันเป็นของมหาอุด คาดแคล้วทุกอย่าง
ตะกรุดได้ตะกรุดมหาเศรษฐีคาดแคล้ว ร่วมทำบุญ25,000 องค์
เดี๋ยวยายจันที่เบิ้งเลขโค้ดดีๆลูกหมายเลขโค้ดดีๆ
หล่อเหมือนใหญ่
อายุเท่าไหร่ละคะเดี๋ยวจะเลือกโค้ดให้
ที่เรียกไว้ให้ เรียกโค้ดให้
ไม่รู้ เดี๋ยวก็29
เป็นสีผึ้งที่จะกวนมา สูตรใหม่อาจจะสีแดงๆ
บูชาเอาไปก็ได้ลูก ได้งานสามงานก็คุ้มละ
ไปคุยกับใครไป คุยกับใคร
ได้งานสามงานคุ้มแล้วลูก
สีผึ้งตะกรุด หอม หอมมากเลย
ได้สามงานก็
ประวัติมาเมื่อนั้นบ่อยากกลับบ้านเลย เป็นเอาป่ายไว้แล้วนั่งอยู่นี่
พระสังเรียกทรัพย์
แต่อันนั้นองค์ครูเลยนะคะ ดูด้านหลังนะคะ เป็นครุฑหรือว่าเป็นอะไร ให้ดูหน่อย โอ้
มหาอำนาจ
ถ้าเป็นครุฑเกี่ยวกับการเงิน
การเงิน
อันนี้เขาได้เลข 43 ป่า
ได้ 43
สี่กันคุย
ได้เจ็ดได้เดินทางได้ทรัพย์อย่างเดียว
เดินทางได้ทรัพย์ เดินทางไกลได้ทรัพย์ ออกจากบ้านได้เงินได้ทองกลับบ้าน มีอำนาจ พญาครุฑมหาอำนาจ และเป็นพญาขุนทรัพย์ขุนคลัง
อันนี้เดี๋ยวจะเขียนไว้ว่าจองสององค์
แต่ว่าเนี่ยดี เพราะว่าอาจารย์มันบรรจุแร่เหล็กไหล
อันนี้พ่อบ้านเนาะ ด้วย จะคุณตาคุณยายจะได้พึ่งอาศัยด้วย
รับหลวงปู่แล้ว
อาหันหน้าคุณแม่ค่ะ หันหน้าหน่อย
ยิ้มด้วยลูก ยิ้มด้วย
นิมนต์อยู่กับลูกหลานร่ำรวย
แล้วก็องค์นี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
อู้
เอาเลย
นิมนต์สององค์เลย จะให้
อ๋อ อยู่ เดี๋ยวแวะมาหาอาจารย์ได้
เป็นแก่ทองนะ อันเนี้ย ปาฏิหาริย์เยอะ อาจารย์เลยไม่เอาออกจำหน่าย อาจารย์เก็บไว้หมดเลย
ครับลูก
นะโมพุทธายะ
แค่ตา
อันนั้นมันน้อย
อาจารย์รู้สึกต้องไปทำมาหากินแล้วจะมาทำร้ายกันอย่างนั้นได้ไง เป็นลม จำอย่างนั้น
ไปฮอดบ้านเมีย อย่าฟ้าวผมต่อไปลงเด้อ
หลับ
แทนอุ่มไก่
เปลี่ยนเป็นกรอบทองเลยครับ
ฝังเหล็กไหล เปลี่ยนเป็นหลอกทางนี้ ฝังเหล็กไหล สร้างบ่กี่องค์เด้ อันนั้นเหล็กไหล อาจารย์ก็ใบสี่เหลี่ยมทอง
เป็นเกี่ยวกับทำมาหากินนะคะ
เหล็กไหล
เพราะว่าเป็นผู้ที่
ค่ะ แล้วก็จะเชิญกุมารนะคะ เพื่อที่จะให้ไปดูแลปกปักรักษาน้องๆ
ขอดวงจิตของกุมารที่ปลุกเสกแล้ว เมื่อวันที่ปลายเดือนธันวาคม 2560 ลงมาประทับร่าง เกจิอาจารย์ทุกองค์ที่เสกร่างของกุมารองค์นี้ได้มีเมตตาลงไปในกุมาร และขอบารมีของกุมารที่อยู่ในจิตนี้เพื่อลงมาประทับร่าง เพื่อคุยสนทนาธรรมกับลูกหลานที่จะมาคุยสนทนานี้ก็คือมีธุรกิจหน้าที่การงานให้เจริญรุ่งเรือง ขอกุมารลงมาเพื่อคุยสนทนาธรรมด้วยเถิด
สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมมาแล้วไม่เห็นเอาน้ำแดงมาให้ผมกินสักขวดหนึ่ง แล้วผมก็ไม่ใช่ว่ากินน้ำแดง ต้องกินเย็นๆด้วยนะครับผม น้ำแดงของผม
น้ำแดงเย็นๆ
ใช่ครับ ใช่ ผมลงมาทีนึงก็ต้องมีน้ำแดงให้ผมกินหน่อยสิครับผม ใช่ไหมครับ น้องตัวเล็กๆ เดี๋ยวพี่โชคจะไปช่วยทำมาหากินให้ได้เงินเยอะๆนะ ใช่ครับ ผมไม่อยากเอาไปมากก็เลยถีบอันเล็กออก
ฉลาดนะ เอาโลหะให้ด้วย
เออ เปลี่ยนเฉย เปลี่ยนเอง
ไปแล้วไปช่วยพ่อกับแม่เขารวยนะ
ผมอยากไปมาก ผมอยากไปช่วยว่ารถเท่ๆ ผมอยากนั่งก็เลยแบบถีบอันเล็กออกปัง
มาแทน
ไปเลยครับ องค์เล็กๆ ช่วยแรงนิดเดียวเอง
ไปว่า
ทำอะไรก็ไม่เจริญรุ่งเรืองง่ายหรอก อันเล็กๆ พลังน้อย
โอ้
ใช่ ถ้าไม่เชื่อนะครับ คอยดู เดี๋ยวผมดึงงานให้ ไอ้ที่ว่าดื้อๆนะ ปิดหูเลยนะครับผม
เหรอ
ครับ
ดูลูกน้องให้เขาด้วยนะ
ครับ ยังไงก็อย่าลืมเอาขนมสีเหลืองๆให้ผมกินด้วยนะครับ ผมจะมีฤทธิ์มีเดชกับการกินขนมเหลืองๆ
อะไรขนมเหลืองๆ
เป็นเส้นๆ เป็นหวานๆ
อ๋อ ฝอยทอง
ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่อยู่แล้ว ถ้าขาดสิ่งนี้พลังก็น้อยลงเหมือนกัน
โอ้โห ขี้โม้นี่มากเลยเนี่ย
ถ้าแม่อยากได้รางวัลโตๆ แม่ก็ต้องให้ผม
เหรอ
ใช่ เพราะว่าแม่เนี่ยใจดี แต่ว่าบางทีถ้าซื้อไม่ถูกใจก็ไม่กินหรอก
แล้วไปช่วยพ่อกับแม่เขายังไงเนี่ย จะรวยไหมเนี่ย
เมื่อขึ้นรถเมื่อใดก็ถูกโชคมาหาลาภเท่านั้นแหละครับผม
เหรอ
ใช่
เออ เมื่อลาอยู่กับปู่ไม่เห็นให้ปู่ถูกบ้างเลย
เอาผมไปนอนไว้ตรงนั้น เอามาเสกผมก็ไม่มีแรง
เหรอ
ใช่
ค่ะ น้องกุมารโชคก็บอกว่าจะให้ค่ารถนะคะ ให้โชคลาภ เดี๋ยวเราไปดูว่ากุมารจะจับธูปเสี่ยงอันไหนให้เรา แล้วก็รอตามดูตัวเลขกันนะคะ ธูปเสี่ยงว่าจะเป็นตัวไหนกัน
ค่ารถนะ
โอ้ วันนี้ใช่ไหม โชควันนี้ เดี๋ยวจุดกันนะคะ
ไปแล้ว
นะคะ ธูปที่ได้พอดีว่าก้านธูปเขาหาย เดี๋ยวจะจุดให้ทุกท่าน
มาจีบผู้สาวอยู่นี่ละ
ว้าย
เดี๋ยวมาตามดูกัน ไม่เหมือนเงา เงาตัวเลขเหมือนเลข 5
เลขเนื้อดินว่าช่วยไม่ได้
เป็น 5 นะคะ ตัวต่อไป
กันอยู่
น่าจะเป็น 0 นะคะ
บอกไปของคุณเขาเลยเนาะ
บ่แม่นครับ เป็นพระโพธิสัตว์ ไปลักไปหลายองค์อยู่
ลักไปไหน
แต่ก่อนเอาไปไว้อยู่อันอำเภอบัวเชดเด้
แปลว่าเขา
ค่ะ ตัวเลขที่ได้นะคะ ก็เป็น 560 นะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองไปเสี่ยงโชคกันดูนะคะ
เดี๋ยวโอนเงินส่วนแรกก็ให้ที่นิมนต์หลวงตาไปดูหลวงตาก่อน
ให้ไปดูทะเบียนรถ
เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวจะอีกเที่ยง
เราจะไปดูทะเบียนรถนะคะ อาจจะเป็นทะเบียนเลขนำโชคที่พาหลวงปู่ขึ้นรถไป เดี๋ยวจะตามไปดูทะเบียนรถว่าจะเป็นตัวเลขไหนนะคะ นิมนต์ แล้วก็มีรถก็มีน้องโชคด้วย ถือว่าได้รถมีโชค นี่นะคะ ดูตัวเลข เผื่อเป็นตัวเลขมงคล ก็มีเลข 5 อยู่ข้างหน้าตัวหนึ่ง
บายเก่งมากเลย
หรืออยู่เป็นสวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเลยลูก บ๊ายบาย ส่งจุ๊บ
จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บไป
จุ๊บจุ๊บ ว่
จับมือหน่อย จับมือหน่อย
<laughs> หัว หัวดารา แม่ แม่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ก็หวังว่าตัวเลขก็จะเป็นตัวเลขมงคล ตัวเลขปังๆ ให้ทุกท่านได้โชคได้ลาภนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆ ค่ะ ที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของเรา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน บ๊ายบาย